สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ Natalie ค่ะ วันนี้ Natalie จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ตลาดที่เขาขายสินค้ามือสองกันค่ะนะคะที่ แอล เอ อันนี้เขาเพิ่งเปิดได้ เมื่อวานเองค่ะ เป็นวันที่สองนะคะ หลังจากที่คันที่เริ่มเปิด ร้านค้าอะไรแล้วนะคะ แต่ก็ยังเงียบเหงาอยู่ค่ะ เพราะว่าการการจราจรก็กำลังควบคุมกันอย่างหนาแน่นนะคะ แต่ว่าที่นี่เขามีเคอร์ฟิวค่ะ ตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนกระทั่งถึงหกโมงเช้านะคะ แต่ที่นี่ Natalie พาเพื่อนๆมาดูเนี่ยนะคะ ก็หนึ่งมีจุดประสงค์อยากจะหาซื้อเอ่อกระถางสวยๆนะคะ จะเป็นกระถางเซรามิกหรือว่ารูปพันธุ์แตกต่างอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะเอาไปปลูก succulent ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ ว่าตลาดนี้เขาขายอะไรกันบ้าง เป็นส่วนใหญ่ก็ของใหม่ก็มีค่ะ แต่ของเก่าก็เยอะนะคะ เราจะไปเลือกซื้อกระถางสวยๆ แต่มันจะอาจจะเป็นของเก่านะคะ ทีนี้ข้อสำคัญก็คือต้องป้องกันเต็มที่ค่ะ ปกติเขาจะเก็บค่าเข้านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เขาบอกเขาไม่เก็บค่าเข้าเปิดฟรีค่ะ แต่ว่าข้อสำคัญทุกคนจะต้องใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะเพื่อนๆว่า จะเลือกซื้อกระถางยังไง จะได้โชว์เพื่อนๆว่ากระถางสวยๆอันนี้ปลูก succulent แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เตรียมเงินแค่ ดอลลาร์นะคะ บาทสองบาทค่ะ เพราะว่าของที่นี่มันจะไม่แพงหรอก บางทีเขาก็ เอามาขายแบบทิ้งๆอ่ะ แต่ว่าเราก็เลือกเฉพาะของจำเป็นที่เราต้องการใช้ เราก็ไม่อยากเอาขยะไปไว้ที่บ้านเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ตลาดเงียบเหงามากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ค่อยมีร้านค้าปกติเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์โควิดเนี่ย ก็ของก็จะเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ ของเก่าก็เยอะของใหม่ก็เยอะค่ะ แต่วันนี้เงียบเหงากว่าผิดปกติเลยค่ะเพื่อนๆ ของเขาแทบจะเอามาโยนทิ้งเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆ แก้วน้ำสวยๆอันเนี้ยเราเอาไปปลูก succulent ได้นะ เนี่ย สวยงาม ใบละหนึ่งเหรียญค่ะเพื่อนๆนะคะ มันสีสันสวยดีแล้วก็ไปปลูก succulent ได้ แล้วก็ปลูกแล้วก็ให้เป็นของขวัญวัน เพื่อนๆอะไรกันใครก็ได้นะ เพื่อนๆอย่างเงี้ยเลือกซื้อได้ใบละ หนึ่งเหรียญค่ะเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ชามโคมก็สวยค่ะนะ เอาไปปลูกไม้ก็ได้ แต่บางคนที่นี่เขาก็คงจะเอาไปใช้ใส่เอาหัวอาหารใส่ซุปกินได้ค่ะ แต่ Natalie ไม่เอาจะเอาซื้อก็คือซื้อเอาไปไว้สำหรับปลูก succulent หรือปลูกไม้อวบน้ำค่ะเพื่อนๆ ดูนะเนี่ย เลือกซื้อไปสวยๆค่ะเพื่อนๆ โอ้ซื้อได้ทั้งเซตเลยแค่ห้าเหรียญค่ะเพื่อนๆเซตนี้นะ แก้วกาแฟกับกับชามโคม How about this one? Same same huh? How, how much this?
Uh, one dollar.
One dollar?
Give me seven dollar for all that one.
Seven whole thing?
Yeah.
Oh, too much. This is kind of small. เนี่ยเพื่อนๆได้ของดี โหชามใบนี้ดูสิ เอาไปปลูกต้น succulent สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมเท่าไหร่ ห้าสิบเซนต์ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ปลูกได้ค่ะนะคะ เป็นแก้วไวน์อย่างดีเลยนะคะ ก็เขาคงไม่ใช้แล้วนะคะ ก็สองใบสองใบแก้วไวน์สองใบนี่ก็หนึ่งดอลลาร์ค่ะ ส่วนอันนี้นะห้าสิบเซนต์แล้วก็อันนี้เป็นกระถางต้นไม้เหมือนกันนะ สิเพื่อนๆเขาทำดีมากเลยพลาสติกอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ลูกละเอ่อห้าสิบเซนต์เหมือนกันนะ โอเค ได้ของดีพอสมควรเนี่ยก็โชว์ให้เพื่อนๆดูนะว่ามาหาซื้อแบบนี้แหละเก่าๆ แล้วเดี๋ยวไปปลูก succulent กันค่ะ โอ้เพื่อนๆ ได้เซตนี้เหมือนกันสวยงามนะเพื่อนๆ เห็นไหมมันเป็นขวดโหลสำหรับใส่น้ำตาล ใส่ oat milk ใส่เอ่อข้าวนะ มันก็เป็นเซตกันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปปลูก succulent ค่ะ โอ้โห สวยงาม ใบแค่ห้าสิบเซนต์นะคะ จริงๆแล้วมันมีฝาด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะมันมีฝาด้วยเนี่ยสวยงามเป็นเซตก็ห้าสิบเซนต์เหมือนกัน แล้วก็ได้อันนี้อันหนึ่งถูกใจมากเลยมันเป็นหัวใจค่ะ อันนี้ไปปลูกอะไรก็ได้น้ำออกไหลออกได้ด้วยนะคะ โอ้โห perfect นะคะเนี่ยก็เลือกซื้ออย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะห้าสิบเซนต์ค่ะ โอ้โห โคกหินเพื่อนๆ แค่หนึ่งเหรียญเองดีมากเลย เอาไปทำอะไรดีเนี่ย มันทำดีมากเลย ซื้อไปทิ้งไว้ที่บ้านดีไหมอ๋อ มันน่าดูของหนึ่งบาททั้งนั้นเลยเพื่อนๆหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวดูซิมีอะไรมั้งโห เพื่อนๆ อดซื้อไม่ได้เนี่ยผ้าพันคอหนึ่งเหรียญเอง ผ้าดีมากๆเลยเนี่ยกองนี้กองละชิ้นละหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเพื่อนๆ ว่าจะไม่ซื้อแล้วมันมีเยอะแยะที่บ้าน แต่ว่าผ้ามันดีมากเลย เดี๋ยวต้องเลือกซื้อซะหน่อย ดูนะเพื่อนๆ มันถูกมากๆเลย แต่เป็นของเราไม่รู้นะ มาใช้หรือยัง แต่ถ้าเอาไปก็ต้องไปซักให้สะอาดเรียบร้อยค่ะ เราถึงจะใช้ได้นะ เพื่อนๆ ได้เพื่อนกลับบ้านแล้ว เขาวางตั้งทิ้งไว้น่าสงสารมากเลย แต่เรื่องเรื่องคืออยากได้ตะกร้าค่ะเอาตะกร้าไปปลูกต้นไม้แต่ว่า ฮีก็อยากจะไปด้วย I love you ซิไม่มีคนเอา เขาตั้งทิ้งวางไว้ วันนี้ก็ได้มากพอสมควรได้กระถางไปพอสมควรร้านเริ่มเก็บแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีของแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเดินนะ ก็วันนี้ก็คงแค่นี้นะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมตลาดเขาเรียกตลาด garage sale หรือ swap meet ที่ลอสแอนเจลิส ก็มีแต่ของเก่าๆขายของใหม่ก็มีค่ะ แต่ Natalie ไม่ซื้อของใหม่ซื้อแต่พวกของที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือได้พวก ถ้วยชามมาสำหรับทำ ปลูก succulent ค่ะเพื่อนๆโอเคนะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าต่อไปค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ